<laughs>
อืม
นี่ เข้าออกปลอดภัยเจริญรุ่งเรือง ค่าคุ้มครองแปดสิบหวนจ่ายมา
เออ
ฮะ
หมูสามชั้นสับครึ่งชั่งหนึ่งร้อยหวน
โอ้ โอ้โห เด็กน้อยคนนี้คิดจะเก็บเงินค่า <laughs> เฮ้ยอะไรแวบๆผ่านหัว มองไม่ทัน ท่านี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
เพลงดาบตัดวายุ
โอ้ย
โอ้ ชื่อเท่
เออ ขอลาละ ไปได้ เฮ้ย เกือบหัวขาดแล้วไหมล่ะ ค่อยๆเดิน
เอ้ากลายเป็นคนละคนเลยลูกพี่ จะบอกนะว่าท่านชอบนางหนูนั่นเขาแล้วอ่ะฮะ อ่า มันจะฟันหัวท่านนะ
หลุดเป็นยวงเลย รีบไปเหอะไป
อ้าว
ดูได้ที่ Monomax สุดยอดหนังดีซีรีส์ดัง พากย์ไทยครบทุกเรื่อง